โปรโมชั่นจาก Golden เติมเกมฉลองปีใหม่โปรสุดคุ้มนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองเพียง สามร้อย บาท หกร้อยยี่สิบ คูปองเพียง ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองเพียง หนึ่งพัน บาท เท่านั้นมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบไปเติมได้ที่เว็บไซต์ Golden เติมเกม ระยะเวลาเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง เก้า มกราคมนี้ เท่านั้นนะครับผมอยากเติมเกมเติมได้ที่ Golden เติมเกม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้พามาดูตัวที่โดน nerf อีกหนึ่งตัวนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะผมเพิ่งเห็นแล้วผมมาเช็คว่า เอ้ย มีตัวอะไรที่ผมแบบตกหล่นบ้างนะครับ เป็นตัวที่อ้อยโดนนะครับ skill หนึ่งนี่จะลดความแรงขึ้นจากเอ้ยลดความแรงแรงลงจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เป็น สามร้อยบวกหกสิบ ต่อเลเวล หนึ่งจุดสอง โบนัส เอ ดี จาก หนึ่งจุดสี่ นะ กลายเป็น หนึ่งจุดสอง ก็คือโดนหนักพอสมควรนะครับ แต่ว่า ดูนี่ครับ แรงเหมือนเดิม นะครับ คือผมมาเช็คทีว่า เอ้ย เอ้า มันมีตัวนี้โดน nerf ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นู่นเลยนะครับ ธันวาไปก่อนนั่นแหละ เออ แต่ว่าในการเล่นใน rank อ่ะ ก็ยังเห็นคนเล่นแบบแรงๆอยู่นะครับ แบบแปลกๆใจว่า เอ้ย สรุปโดน nerf จริงปะวะ ว่าแรงเหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะมี combo ที่ คลาดเคลื่อนกันเล็กน้อย อ่า เหมือน patch เก่าก็เบาลงนั่นแหละ เออ แต่ว่า ในฐานะที่ตัวมันล้วงได้นะครับ มันยังแรงพอสมควรเลย แรงมากๆนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น damage เพราะว่ามันเป็นอ้อย offlane แต่ถ้าเป็น jungle เนี่ย มี Soul Reaver เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็บวกกับ เออ อาจจะออก Longinus Broken Spear อะไรเงี้ย แรงขึ้นแน่นอนนะครับ แรงแบบโคตรๆเลย ตัวบางยังไงก็เอาอ้อยไม่อยู่เนี่ย คอมโบเดียวเท่านั้น วิเล่นได้ปะนะ น่าจะ ลองดูอ่ะกูไม่น่า ไม่น่าปล่อยโหดเลยไม่เงยมันก็เล่นเลยดีกว่า เล่นเลยดีกว่าเล่นเลยดีกว่าแม่เออ รู้สึกว่าเพื่อนเรา ลดลงเร็วมากนะครับเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยแบบเฮ้ยโหดที่สองกูจะปล่อยหรือว่าจะไปดี โอเคตอนนี้รอ ไม่เอาดีกว่านะเจอตัวเราเนี่ยแพ้สกัดนะครับ
ขนมนี่สำหรับไอริ
น่าจะแพ้อยู่ตัวเดียวเลยแพ้สกัดตัวแบบถึกๆนะอ้อยมันไม่ค่อยชอบนะครับ
เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ตอนนี้เอ่อยีน่าขึ้นไปรับบอลให้แล้วผมเล่นตรงนี้ให้แล้วกันแทนเป็น jungle แทนเป็น jungle แทนเป็น jungle มาว่าครึ่งหลอดก็บอกกลัวมา ไปก่อนดีกว่า ออกนี่โอเคยีน่าเก็บ เอ่อในส่วนของทันจิโร่ไปได้นะครับก็คือด้านบนนั่นเอง เดี๋ยวเรารอโหนนิดหนึ่งที ไม่มีจังหวะเล่นเลยว่ะ ไม่มี skill นะครับ
เหรอเจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ถ้าจะ ตัวนี้ดีกว่านี่นี่เลย จะเออ ยังแรงเหมือนเดิม เน้นเคลียร์ไวนะครับเน้นเคลียร์ไวแล้วเติมก่อนต้นเกมทำให้ดูแล้วว่าต้นเกมอ่ะ อ่าหยานมันยังสู้เราไม่ได้เรามีทั้ง Execute มีทั้ง passive ไปตรงสีส้มนะครับทำให้ติด cri นะครับ
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
วิ L สองตัวเพื่อน
ยับไป
ไม่ไหวว่ะโดดออกมาก่อนนะครับ รอเล่นอีกที มีตัวโลโลอยู่หยาน แลกไปเลยแลกไปเลยเออโอ้ไฟนี้เราคุ้มฮะ เขาเสียไปสี่เราเหลืออีกสี่คุ้มจัดได้ป้อมกลางไปด้วยนี่ครับ ก็ตามที่เขาบอกเลยว่าตัวนี้มันคือแพทช์อะมันจะมีเก่งอยู่มีอ้อย มีคีร่านะครับ
นั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไปก่อนแล้วกัน มีอ้อยมีคีร่ามีเพนอะไรอย่างเงี้ยเออสามตัวนี้ที่แบบมันเร็ว เดินเกมไวนะครับเขาก็น่าจะแบบเออ nerf ให้มันซะหน่อยไหม สรุปก็เข้า carry เข้าตัวขาตายก็แรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาเลย
ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เขาจังหวะไม่ดีเขาน่าจะ เอาใหม่เนี่ย เมื่อกี้เขาเสีย ulti ไปแล้วด้วยครับสำหรับหยาน
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ไม่อยากเจอสกัดเลยว่ะ ตัวเราแพ้สกัดไม่อยากเจอเลย
กรงเล็บมังกร
เอาหน่อยวะ คุณแล้ว combo อย่างคอมจ่อย combo อย่างคอมจ่อย ไปครับผมที่สอง คุณแล้วตัวมาแข็งจริงครับขนาดกด X skill ไปแล้ว วู้ฮู้เอาละ แม่กำลังบอกว่าจะรอดเลยเพราะลัมเบอร์ใส่เกราะให้ผมตอนที่โหนออกครั้งที่สองแล้วนะครับ แต่ว่าดันมาเจอสกัดอีกที แต่จินตัวจินหน้ามันถึกอยู่นะครับ นี่เขาขนาดแค่ออกแค่เลียเบสซิ่งนะครับ หรือว่าอมยิ้ม เออ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
แต่ทรงนี้เขาน่าจะออกฟอสการ์ดมาด้วยแหละ กันอ้อยล้วง บนเนี่ย บนดีกว่าจังหวะนี้
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราลากไวกว่าวะ เราปิดไวกว่าวะโอ้โหไปเลยดิครับ ตัน โหนสอง จะจับอติไอ้ ไอคิว โอเค เพื่อนได้บนแล้วเราก็แยกโหล่าง
เหรอ
แตกว่ะ
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โทษเลย ล่างแตกครับ นี่เราไปเคลียร์ไล่หนึ่งทีนะครับ ให้เพื่อนเอาป้อมบนไปเลย เมื่อกี้เราได้ carry ไปแล้วนะ แต่อย่าเนี่ยน่าจะขึ้นไปเติมเพื่อนละ ได้ออมนิอาร์มาแล้วนะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ก็ขึ้นตาม step เลย ออมนิอาร์มดาบแดงก็จะเป็น item ที่แบบ burst แรงนะครับ burst เร็วเลย ไม่ต้องขึ้นแบบสองเจาะนะ โอ้โห มันพุ่งมาต่อยกูทีแทบตาย ตัวเรามันจะแพ้พวกทาร่าตัวเองแข็งนะเพื่อนๆ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหา
หมุนเลยแล้วกัน หมุนกลับมาอีกทีโป๊กปั๊บ
พลังมังกร
เออ เฮ้ยกลัวเหมือนกันถ้าเข้าตรงๆก็กลัวเหมือนกันเนี่ย อ้อมไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันเป็นตัวที่ create อะ create แบบเออเราจะโหดยังไงในช็อตนี้ เออ เราจะเข้าตรงดีไหมนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่แบบเล่นยากนะสำหรับผมก็เล่นยากพอสมควรนะอ้อยนะครับ
ฉีกให้เป็น
แต่ create ดีเออในการโหในการอะไรอย่างเงี้ย เดินเกมในช่วงต้นเกมยังไงให้โหดอะเออเล่นยากในตรงนี้แหละนะครับ อ้อย
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็พยายามเก็บส้มไว้นะในช่วงแบบนี้นะครับ ช่วงแบบเออยังไม่มีอะไรทำ ฟาร์ม creep เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ร้อยเพื่อนเล่นไปครับตีป้อม เอ๋ บัตรกลางมาละ โอเคเห็นเมื่อกี้จากใน minimap นะครับ สกัดมาอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ เอาไปก่อนนะโอ้โหมาแล้ว พยายามดู map ไว้ว่าก่อนที่เราจะเข้า fight ไอ้ตัวไหนมันอยู่ตรง minimap บ้างนะครับ แบบเหลือบตาไปเห็นก็เห็นแล้วใน minimap มันเอ่อใน minimap นะครับเหลือบตาไปเห็นมันก็มองแล้ว มันก็มองเราก็มองแล้ว เออ
ขนมเย็นสำหรับไอริ
<laughs> เริ่มมึน
เออ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ
เดี๋ยวเคลียร์คีไปครับไม่ต้องแบบ ไอ้นี่ ฮะเดี๋ยวค่อยมาเก็บส้มแบบนี้นะครับ ตอนไฟเก็บส้มเลย ติดคลิ ครับปุ๊บ จึ๊บ
ฉีกให้เป็น
สุดแบบนี้อ่ะ
ยังไม่จบ
แม่ ว่าจะเทซะหน่อยโอเทเลย อย่างรออย่าง
ไม่ว่ายังไง
เกาะตอนนี้
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ฟึบ ไหลแปด ไหลแปดปึ้มเออ ไม่มีโหนสองไม่ทันนะครับก็เพิ่งเกิดมาเอ่อ skill ว่า cooldown นะครับ พยายามมาเร็วที่สุดแล้ว
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ได้มาถึงตัวก็โอเคครับ แต่ตอนนี้สิบสองนาทีก็ ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉัน
อันนี้ให้เพื่อนๆตัดสินใจเลยว่าเอ้ยมันแรงขึ้นจริงไหมนะครับแต่จริงๆอ่ะมันต้องวัดด้วย jungle เว้ยเออ อย่างมองไม่ค่อยไม่ค่อยออกแต่ว่าในฐานะที่ ล้วง carry ผมก็อยากให้มันล้วงง่ายอยู่นะครับ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวัง
แต่ถ้ามีโซลิเวอร์น่าจะแรงแรงขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ
กรงเล็บฉัน
เก็บออกไปตีธรรมดานะครับตีแบบเหมือนตี creep อะแค่ตีลมอะ
ไหนใครอยากลองบ้าง
โหนแบบนี้ ไม่นี่มันแข็งจริงนะจินน่า ตัวมันเนี่ย
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
รอเล่นนะครับ ก็ขวดลมไป ก็โหนก็ได้ stack นะ เหียข่าวขึ้นอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ติด map sorry ฮึบ ฮึบฮึบเอ๋หมด ช่วงชลมุนตนเป โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวของอ้อยนะเพราะว่า ถ้าเล่นในตามปกติผมไม่ได้กลับมาดูอ่ะผมก็คิดว่าตัวไม่ไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะครับเพราะมันมันแรงเหมือนเดิมในการล้วงเข้าถึง carry หรือว่าเขาเล่นกันที่โหดๆอ่ะเป็น jungle น่ะ มันก็ยังตายอยู่ดีนะครับก็ถือว่าอาจจะ nerf ไปในบางที่อาจจะไม่ตายก็ได้นะครับในช็อตบางช็อตนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับแรงเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมการันตีเลย